ไอ้อันชกเลย
เดี๋ยวคลิปนี้ครับเดี๋ยวมาดูพระเอกมาแล้วครับ ลงไปแล้ว3คันนะ โน่นอยู่3คันเลยฮะ เดี๋ยวเราเฟ้นนะครับวันนี้ <laughs> ไปเบรกปุ๋ยครับตกข้างนา สวยเลยฮะ นี่บอกแล้วครับอย่าทำนาหน้าฝน
ทำนาแรง สวัสดีครับ เพื่อนพี่ๆชาวยูทูบ ทุกคนทุกท่านครับวันนี้มาดูครับ
เนี่ยเราลงไปถ่ายไม่ได้ครับเจ็บขานะ
อันนี้คันที่ 4ครับ ผมไม่ได้ลงไปถ่ายครับไม่ยืนบนถนนถ่ายครับ มาดูคันที่4ครับมันจะติดไหมครับ ผมมาถ่าย
นี่ทีมงานรถไถสายจวดสายจวดฮะ
ตั้งแต่นานแล้วครับลุ้นจะติด3คันเลยครับ
อันนี้ก็มี
เพื่อจะได้ช็อตเด็ดครับ
50
มาดูครับ
50อยู่2คันนะ
50ยังติดแล้ว50นี้ก็ เลขที่ออกงวดนี้แล้วครับ ดูครับ
ก็มี47กับ40นะ
โอ้ วังเวิร์ดเลยครับงานนี้ ตอนนี้ครับมาดูครับชมยาว
แต่ผมลงไปไม่ได้นะครับเดินไม่ได้ครับ ปีห่าวครับ
ตีหาแล้วครับ โอ้ มองไปมีแต่สีส้มเต็มนาเลยครับ
ไถนิดเดียวฮะ
คลิปนี้ถ้าไม่ปั่นถ้าไม่ไถเลยมาปั่นก็ไม่ติดนะครับอันนี้ไถแล้วปั่นครับ ไม่มีหน้าดินตะกุยครับติดเลย คันนั้นขึ้นแล้วครับลงไปช่วยเขาอีกจมเลยครับทีนี้
ฝนตกเมื่อวานนะ
พระเอกติดเลยครับ
รถ ยายโตนก็ติดอยู่ทุ่งนา
รถอะไร
รถกระบะอื่นมั้ง
โอ้
มันไปรถสเมา บอก ยายดำบอกให้อื่น
แรงแรง
ยกนั่นก่อนแต่อื่นมานี่ก่อน
ฮะ แสดง โอ้
โอ้ทีมงานนี่สายแข็งจริงๆอ่ะ
ทีมงานนี่มี
<laughs>
แต่โหดมันฮาเลยครับ
ว่าจะลงไปนี่ถ้าไม่เจ็บขานี่ยังไงก็ลงนะ
ลงไปทำไมครับ
ลงไปถ่ายเนี่ยจะได้ใกล้ๆ
โอ้ นี่ก็ลงไปได้นี่
แบตก็จะไม่มีแล้ว
ไปหาครับ
วันนี้เล่น อยู่บ้าน ทั้งวันนะ เอาเดี๋ยวดึง47ก่อนนะ
47ขึ้นรอบนึงเลยครับ ลงไปช่วยเขาอีกติดเลยครับทีนี้
ไป
โอ้ลากบนละ
หลักยาวๆนะครับนี่ โอ้ ขึ้นแล้วครับ ตายแล้ว เอ้
อ๋อเย่
นี่ ขึ้นแล้วครับหนึ่งคัน
โอ้ ขึ้นแล้วคันหนึ่ง
โอ้พระเอกตัวจริงครับนี่ดูครับ หนึ่งเสียเอกขึ้นแล้วครับหนึ่งคันแล้วครับ ทีนี้จะกล้าอีกไหมครับ
เหลืออีก2 คัน โอ้ยไปเห่า
ไอ <coughs> เจ้าของนานี่ต้อง จ่ายค่าแรงถึงละ4 คันเลยนะครับนี่
ไทยครั้งหนึ่งจาก
<laughs> ทำไมธรรมดาเนี่ยนี่
นาน
โอ้ เจ้าของนานี่ไม่ธรรมดานะครับ จ้างรถไถมา4 คันนะครับ
ใบจะเบี้ยมันคลั่ง ก็พาก็แต่บ้านจะเบี้ยมันคลั่ง
FC ยังอยู่นะยังไม่ไปไหนนะครับ
เราก็ถ่ายอยู่ข้างบนนี่แหละ วันนี้เดินไม่ได้นะฮะ พลาดนิดเดียวครับ
มาดูลายก่อนมาดูลายก่อนว่าตำแหน่งไหนดี มาเซเรดูลายก่อน
ไม่รู้แบตจะถ่ายได้นานไหมครับเดี๋ยว
เสียตรงก็
ค่อยชมคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวดึงได้แล้วคันหนึ่ง
ใช้